สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมน็อตครับ
ผมต้นน้ำครับ
ก็ พบกับพวกเรานะฮะ No Ego Music Camp วันนี้ก็เป็น part ของ Piano นะฮะ
ก็ในคลิปแรกของพวกเรานะครับ พวกเราก็จะมาอธิบายเรื่องของ Scales นะครับ Scales คืออะไรเราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับ มันคือภาษาไทยเขาเรียกว่าบันไดเสียงนะครับทีนี้ความสำคัญของ
อ่าฮะ
Scales เนี่ยคือไม่ว่าคนที่จะเล่น Piano หรือเล่นทุกเครื่องเนี่ย เครื่องอื่นๆเนี่ยก็จะต้องฝึกซ้อม Scales หลายๆรูปแบบในหลายๆคีย์นะครับ
เมื่อกี้ก็จะเป็น major scale เนาะนะเราก็จะมี
ใช่ครับ
minor scale ก็จะมี 3 แบบ natural minor melodic minor harmonic minor วิธีฝึกซ้อม scale เนี่ยผมชอบฝึกแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ C major scale นะฮะ ส่วนตัวผมก็จะซ้อม ทุกคีย์ 12 คีย์ ก็วิธีการซ้อมก็จะเป็นซ้อมแบบ Circle of Fifth Circle of Fourth นะฮะ Circle of Fifth ก็คือจากทาง ก็นับขึ้นไปคู่ 5 จาก C นะครับ Circle of Fifth ก็จะเป็นคีย์ G คีย์ G ก็จะมี1 sharp นะฮะ ขึ้นไปอีก Circle of Fifth คีย์ D ก็จะมี2 sharp นะครับ ขึ้นไปอีก Circle of Fifth ก็เป็นคีย์ A ฮะ คีย์ A ก็จะมี3 sharp เนี่ยผมก็จะทำเป็น Circle of Fifth ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะไปจบที่ C ที่เดิมนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ Circle of Fourth Circle of Fourth ก็คือจะเป็นในทางแฟลตแหละ นะฮะหรือจะนับว่าเป็นคู่ 5 ถอยหลังลงก็ได้ ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นทางแฟลตก็จะมีจาก C 1 แฟลตก็จะเป็น คีย์ F นะฮะ 2 แฟลตก็จะเป็นคีย์ B flat นะ3แฟลต ก็เป็น Circle of Fourth ขึ้นไป Circle of Fourth ขึ้นไปคีย์ A flat นะฮะก็ควรจะซ้อมให้ได้ 12 คีย์นะครับอย่างพวกเราอย่างเมื่อกี้ผมก็ยกตัวอย่างในทาง Major ใช่ไหมฮะก็ ในทาง Minor ก็เช่นกัน ในทาง Minor เราก็ซ้อมเป็น Circle of Fifth Circle of Fourth ได้เหมือนกัน นะครับ
ครับผม
แล้วก็นอกจาก Major Scale Minor Scale แล้วเนี่ยที่เราต้องฝึกซ้อมกันเนี่ยต้นน้ำมันมีสเกลอื่นๆอีกไหมครับที่เราจะต้องได้เจอ
จริงๆก็ในชีวิตประจำวันของคนที่เล่นดนตรีนะครับบางทีเราอาจจะเจอสเกลที่เรียกว่า Blues Scale นะครับก็จะมีลักษณะเสียงเป็น
อืม
หรือ
อืม อืม
สองอันนี้ก็คือ Major Blues กับ Minor Blues นะครับหรือบางทีเราอาจจะเจอ
อ่า
มี Major Pentatonic หรือ
Pentatonic
อันนี้ก็เป็น minor pentatonics นะครับแล้วก็หรือบางทีอาจจะมีสเกลแปลกๆอย่างเช่น อันนี้ก็เป็น
อืม
Half-Whole Diminished Scale หรือว่า
อ่า
เป็น Whole-Half Diminished Scale นะครับซึ่งจริงๆแล้วทุก
อ่า
Scales เนี่ยสามารถที่จะซ้อมด้วยวิธีการเปิด metronome แล้วก็ซ้อม 12 คีย์ได้หมดเลยครับ
ครับ
นอกจากไอ้ diminished scale ที่มันจริงๆแล้วมันจะมีแค่ 2 คีย์นะครับ
อืม
จริงๆแล้วที่น่าสนใจคือ Scales นะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้ครับจริงๆแล้ว Scales มันมีอีกเยอะมากๆเลยครับเราอาจจะทุกคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ย
อืม
Scales จริงๆแล้วมันมีกี่ชนิดนะครับจริงๆแล้วพวกดนตรีพื้นบ้านในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี Scales เฉพาะเช่นกันครับก็ทำให้มัน
อ่า
Scales เนี่ยมันจะทำให้เสียงมันเป็นเอกลักษณ์ว่าเอ้ยถ้าเราได้ยินเสียงที่มันเป็น
เฮ้ย เห็น มีความญี่ปุ่น
เราได้รสชาติซูชิเลยนะครับเมื่อเราได้ยินสเกลนี้นะครับ
ใช่ไหมเออ
หรือแม้กระทั่งสเกลที่เป็น
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น Double Harmonic Scale นะครับก็จะค่อนข้างเป็นสเกลที่ ได้รสชาติโรตีเป็นสเกลที่อยู่ฝั่งแขกนะครับ
เออหิวเคบับเลย
ใช่ครับ
ฟังแล้วหิวเคบับเลย
จริงๆแล้วของบ้านเรานะครับก็จะมีสเกลที่เป็นสเกลไทยด้วยเช่นกันครับก็มีอีกมากมายให้ลองไปศึกษาดูนะครับในเรื่องของสเกล
อืม แน่นอนอะ pentatonic อะในเพลงไทยถูกว่า
ใช่ครับ
pentatonic จะต้องเจอบ่อยมาก
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากการไล่ขึ้นไล่ลงในสเกลนะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจคือเราลองกลับมาที่
ๆอืม
C major scale นะครับ
อืม
อยากให้ท่านผู้ชมลองทำแบบนี้ครับลองเล่น C major scale แต่เราไม่ไล่ใน pattern ที่เป็นขึ้นและลงบางทีเราจะลองไล่แบบนี้
อืม
หรือ
อืม อ่า อันนี้ก็เรียกสเกลอีกเหมือนกันก็เป็นอยู่ใน variation ต่างๆก็อย่างเมื่อกี้ต้นน้ำก็ยกตัวอย่าง variation ต่างๆในสเกลใช่ไหมฮะแต่เมื่อกี้อยู่ในคีย์ C อ่ะพี่อยากฟังในคีย์ E flat ได้ไหม
อ๋อได้เลยครับถ้าเอา pattern แรกนะครับอย่างถ้ามันอยู่ใน
อืม
E flat เสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
หรือ
อืม
นะครับก็จริงๆแล้วจำเป็นที่จะต้องซ้อม 12 คีย์เลยนะครับจริงๆแล้ว pattern พวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำใน
อ่า
major อย่างเดียว เราอาจจะลองทำในโหมดอื่นๆหรือว่า
อืม
minor ก็ได้เหมือนกันครับ
อ่า
อันนี้ทำใน C minor มันก็เสียงคล้ายๆ
ครับ
E flat อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ่า โอเค
นี่ทางครูน๊อตมี pattern อื่นๆมาแนะนำทางท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยมี เออพี่มีตัวนี้พี่ชอบเล่น อยู่ในคีย์ เดี๋ยวพี่เล่นในคีย์ F แล้วกัน อ่าก็จะมีการแบบ
อ่า โอ้แล้วมันมีโน้ตที่อยู่นอกบันไดเสียงของคีย์
อะไรอย่างนี้ ใช่
F ด้วยนะครับ
ใช่
อันนี้มาอะไรยังไงนะครับมาจากไหนนะ
โอ้พี่ก็ เอาจริงพี่ก็ได้จากแฮนนอนเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ชอบอะชอบ
<laughs>
pattern นี้ชอบ pattern นี้ก็ เป็นแบบ มีสเกลแล้วก็ครึ่งเสียงเข้าหาสเกล ครึ่งเสียงเข้าหาสเกล ครึ่งเสียงเข้าหาสเกลแล้วก็ครึ่งเสียงเข้าหาสเกล
อืม
ครึ่งเสียงเข้าหา ในเพลงคลาสสิกน่าจะมีเยอะ
ใช่ครับจริงๆแล้วไอ้โน้ตที่มันเป็นโน้ตที่ออกนอกสเกลนะครับเราสามารถที่จะใช้ในการเติมรสชาติให้กับทุกสเกลได้เลยครับจะทำให้เสียงมันน่าสนใจยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะมีเสียงที่ออกนอก
เรื่องแบบนี้ อื ม
เสียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องกลับเข้ามาสู่เสียงที่อยู่ในสเกลเดิมเพื่อให้เสียงมันไม่ฟังดูแปลกจนเกินไปนะครับ
อืม ใช่ครับ
ทีนี้นะครับตอนนี้เราได้อธิบายไปหมดแล้วว่าสเกลเนี่ยสามารถจะฝึกซ้อมแบบนี้หรือเอาไปใช้ในการทำเอ็กซ์ไซส์อื่นๆนอกจากว่ามันจะเป็น โน้ตเดี่ยวๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสเกลก็เป็นรากฐานที่จะพัฒนาไปสู่
อืม
harmony หรือเสียงประสานนะครับในฝั่งของดนตรีตะวันตกเนี่ยทฤษฎีดนตรีเขาจะเรียกว่า
อืม
Tertian Harmony คำว่า Tertian Harmony เนี่ยคือการที่ เราเอาสเกล มาวางเป็นคู่3เหมือนอย่างอันนี้นะ
อ่าฮะ
C แล้วก็มีตัวโดตัวมีแล้วก็มีตัวซอนอันนี้ก็จะเรียกว่า triad
อ่า
ถ้าเราเติมคู่3ขึ้นไปอีก อันนี้ก็จะเรียก ว่าตัว 7 เดี๋ยวนี้จะอยู่ใน
อ่า
part ต่อไปนะครับ
อืม
ใช่ครับ ก็มันจะเป็นตัวที่เป็นพื้นฐานที่จะทำพัฒนาไปสู่เสียงประสานต่างๆได้ครับ
โหน่าสนใจมากฮะ
ก็รอติดตาม part ต่อไปครับ